มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับเครือข่ายทั้ง 9 แห่งค่ะ ลงนามบันทึกความเข้าใจกับสิงคโปร์จัดอบรมเชิงปฏิบัติการแบบ CDIO ระดับสูงนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมด้วยเครือข่ายทั้ง 9 แห่ง และสิงคโปร์โพลีเทคนิคร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการจัดการศึกษาแบบ CDIO และจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการศึกษาแบบ CDIO ระดับสูง โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทมาเซกประเทศสิงคโปร์เป็นระยะเวลา 3 ปี เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัย ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ทางด้านดร.ณฐาผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางมหาวิทยาลัยในฐานะผู้รับผิดชอบและประสานงานโครงการ ก็มีความคาดหวังว่าจะได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อจะพัฒนาคุณภาพบัณฑิตให้มีความสามารถตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานอย่างแท้จริง โดยนำเทคนิควิธีการสอนที่ได้จากการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการศึกษาแบบ CDIO ระดับสูงจากประเทศสิงคโปร์ มุ่งพัฒนาฝึกอบรมคณาจารย์จำนวน 250 คน จากเครือข่ายราชมงคลทั้ง 9 แห่ง ให้เข้าใจภาพรวมการจัดการศึกษาแบบ CDIO ในระดับอุดมศึกษา โดยจะคัดเลือกคณาจารย์ผู้เข้าอบรมที่สนใจการจัดการศึกษาแบบ CDIO ในเชิงลึก เพื่อศึกษาในประเด็นของการจับคู่ วางแผนการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการเพิ่มเติมความรู้ วางแผนการคิดให้สอดคล้องกับ CDIO การใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมในการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับพื้นที่การจัดการเรียนการสอน และการปรับปรุงหลักสูตร CDIO ให้สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่อง จากนั้นจะคัดเลือกคณาจารย์จำนวน 25 คน เพื่อรับการอบรมเป็น CDIO Master Trainer ต่อไป
โครงการนี้นะคะวัตถุประสงค์ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวอาจารย์นะคะผู้สอนแล้วก็คนที่บริหารจัดการการจัดการศึกษาภายในมหาวิทยาลัยนะคะเรานำเอานวัตกรรมของทางด้านการศึกษาที่เรียกว่ากรอบความคิดของ CDIO นะคะหรือว่า CDIO Framework นะคะซึ่งเป็นการบริหารจัดการครบรูปแบบครบถ้วนสมบูรณ์รูปแบบนะคะคือแตะทุกมิติของการจัดการศึกษาหมายถึงว่าเราดูตั้งแต่เรื่องของการออกแบบหลักสูตรนะคะการออกแบบการเรียนการสอนนะคะการวัดและประเมินผลนะคะพื้นที่การเรียนรู้ของนักศึกษานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยโครงการนี้เป็นความร่วมมือซึ่งเราได้รับทุนนะคะจาก Temasek Foundation นะคะแล้วก็เป็น partner ของเราที่ร่วมมือกันมายาวนานนะคะเป็นเวลาเข้าปีที่ 4 แล้วก็คือสิงคโปร์โพลีเทคนิคนะคะ ข้อดีคือเขามี how to นะคะ หลังจากบอกว่าCDIO เป็นแบบนี้กรอบเป็นแบบนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย how to แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ CDIO เนี่ยเป็น network community หมายถึงว่ามันมีองค์กรที่เรียกว่า CDIO Worldwide Initiative ที่มีประเทศสมาชิกคือมีมหาวิทยาลัย 130 แห่งทั่วโลกนะที่เป็นสมาชิก ในเอเชียเองก็มี Asian Region นะคะภูมิภาคที่ดูแล เพราะฉะนั้นมันเป็น network ที่ ต่างคนต่างมาแชร์ประสบการณ์ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะทำให้เราได้เรียนรู้จาก best practice ทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือยุโรปนะคะอเมริกาใต้เอเชียด้วยกัน นะคะแล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยราชมงคลธัญบุรีเป็นมหาลัยแรกของประเทศไทยที่เป็น collaborator นะคะแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการศึกษาแบบ CDIO นี้ จะเป็นการสนับสนุนด้านการพัฒนาระบบการเรียนการสอน และพัฒนาขีดความสามารถของคณาจารย์ในระดับอุดมศึกษา การสร้างหลักสูตรแบบเน้นการปฏิบัติการในระดับอุดมศึกษา โดยที่กลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นสถาบันอุดมศึกษาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่เน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ดังนั้นโครงการนี้จึงเป็นการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ได้ตรงตามแนวทาง อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในบริบทของการพัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนการสอน ระหว่างสิงคโปร์และไทยเป็นอย่างดี
หลังจากที่เราไปประยุกต์ใช้ได้ผลดีนะคะ คือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เราก็จะขยายผลนะคะไปยัง 9 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีเฟสต่อไปนะคะ เราจะเลือกนะคะหลักสูตรที่ต้องการที่จะนำร่องนะเพื่อจะมาประยุกต์ใช้อย่างเต็มรูปแบบนะคะ อีกทั้งหมด 10 หลักสูตรนะคะ แล้วก็จะ คัดตัวคนที่จะเป็น Master Trainer เป็นผู้เชี่ยวชาญต่อไปเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาได้ หมายถึงว่าเมื่อเราได้ Master Trainer แล้วเขาสามารถที่จะไปถ่ายทอดต่อให้กับอาจารย์ท่านอื่นๆ ค่ะ